สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายเอื้อยอ้ายสายยิง สำหรับคลิปนี้เฮาละพามาชมดอกไม้ หลายฟ้าหลายปีมีเคยเห็นออกดอกพี่น้องเอ้ย ดอกวาสนา จักเพิ่นคิดแนวเลอเพิ่นจึงออกดอก หรือว่าเพิ่นมีประสบการณ์ หรือว่าเพิ่นรู้จักว่ากกวาสนามันจักปีมันจึงออกดอก ก็คอมเมนต์มาบอกผู้ข้าแหน่เด้อ ผู้ข้าบ่รู้จัก <laughs> นี่เด้พี่น้อง ดอกวาสนา ปลูกไว้จนลืมข่าวแล้ว วาสนาออกดอกเพิ่นว่า มีมดพร้อมนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นหาวละออก หาวละหัวเหมอ ก็ออกได้หลายมื้อเลยล่ะ หากไม่ได้สนใจหั้นนะ นี่ ออกคู่ซอเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ซอหลุมซอน้อยเพิ่นก็ออก วาสนาออกดอกเพิ่นว่า บ่เคยเห็น หลายปีแล้วล่ะ ปลูกไว้จนลืมข่าวแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วได้โชคได้ลาภบ่หรือแนวเลอก็มีฮู้จัก ผู้ข้าก็ดี มีฮู้จักคือกันนะ ผู้เลอเคยมีประสบการณ์ ในปีเรือผู้มีกกวาสนาที่เพิ่นปลูกไว้ ปีนั้นน่ะวาสนาเฮิรนค่อยออกดอกเถอะ ค่อยถือเลขขนาดใดก็คอมเมนต์มาบอกตาดุยเด้อ <laughs> ตาดุยมีฮู้จัก <laughs> นี่ เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง นี่ ดอกกำลังออกช่อเลย ช่อกำลังงามกำลังสวยพี่น้อง ซอเทิงแล้วก็ออกเลยพี่น้องเอ้ย อยู่เทิงก็ดี ซอเทิง งาเทิงแล้ว กำลังออก กำลังโผล่ เอาง่ายก็ดี นี่งาหลุมเพิ่นได้นี่พี่น้อง กำลังออกเลย บ่จักคือกันว่าเพิ่นสิหอมบ่หรือแนวเลอ ก็มีเคยเห็นเนาะพี่น้อง ก็มีเคยเห็นว่าต้นวาสนาออกดอก เกิดมาก็หลายฟ้าหลายปีเลยล่ะ ปลูกนี่ไว้ก็ โย จะลืมข่าวเลยได้พี่น้องเอ้ย หาแล้วเห็นออกดอกหั้นนะ ก็เลยมันแปลกดี ก็เลยถ่ายเพื่อพี่น้องเบิ่ง FC ผู้เริ่มเคยมีประสบการณ์กับต้นวาสนาออกดอกก็คอมเมนต์บอกตาดุยแหน่เด้อ พอได้แชร์ประสบการณ์หั้นนะ <laughs> เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อ้าวล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ ถ่ายเฮอเบิ่งกับผู้เลิกเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับดอกวาสนาออก ในปีที่ เพิ่นเคยมีประสบการณ์นะก็คอมเมนต์บอกตะดุยในเด้ออย่าหูจักคือกัน <laughs> มีเคยเห็นต้นวาสนาออกดอกเอาคลิปนี้ก็ขออนุญาตบัดคำจบลงสำนีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามตะดุย กดติดตามกันไปเลยพี่น้องเอ้ยมีผู้เลยก็เด้อตะดุยเอ็ด สองน้อยๆเอ็ดคลิปเอ็ดเผื่อลงปันพี่ปันน้องเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆครับ